แต่ให้คุณแม่รีวิว ใส่ใส่ให้หน่อย ใส่ให้ดูหน่อย <laughs> นี่ รู้ไหมน้องคือตัวอะไร รู้ไหมน้องคือตัวอะไร
ไม่ทราบค่ะ
ตัวที่หนูชอบอะตัวสีฟ้าฟ้า ตัวอะไรนะ เคยเคยดูไอ้นี่ปะ Lilo Lilo and อะไร Lilo and อะไร
ช้างเหรอ
ไม่ <laughs> Lilo and อะไร เคยดูไหมการ์ตูน
ไม่เคยค่ะ
Lilo and อะไร
เพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ดูค่ะ
ที่เป็นฮาวายอะ Lilo and อะไร and อะไร
ก็บอกว่าไม่เคยด
นี่ดูดูน้องตัวอะไรน้องคือตัวอะไร
ู บิบู
อะไรบิบู น้องคือสติทไง โอ้โหรู้จักสติท Lilo and Stitch ไง
อ่า
โอ้โห
อ๋อ
ตายแล้วดู
ก็บอกไม่เคยดู
ก็ให้ดูหน้าน้องดูนะน้องคือสติท Lilo and Stitch เคยดูไหมตอนเด็กๆอ่ะ เคยดูการ์ตูนไหมเออ
เคย
แล้วทำไมไม่รู้จัก
เพราะว่าไม่ค่อยได้นั่นเขาก็เลยไม่ได้ดู
ตายแล้วดูดูดีเหมือนลีโลวะหน้าเหมือนลีโลนี่ลีโลเว้ยเออน่ารักสวยสวยน่ารักอะเท่จริงๆเลยเออดูดูดูทำเป็นเท่ครับทำเป็นเท่ <laughs> ทำเป็นเท่